อันนี้คือการทดสอบช่วงแดดไม่มีนะครับ ตอนนี้ฟ้าครึ้มนะ แดดไม่มี ตอนนี้ฟ้าครึ้มนะครับ ฟ้าปิดนะ แดดไม่มี แต่ว่าระบบปั๊มก็ยังทำงานปกตินะ นี่ครับ นี่ถ้าช่วงบ่ายนี่แดด เดี๋ยวเรามาดูกำลังวัตต์กันหน่อย ตอนนี้อยู่ที่ 60 กว่าวัตต์ ในช่วงที่ไม่มีแดดนะ ฟ้าครึ้ม แต่ระบบปั๊มก็ยังทำงานได้นะครับ ประมาณ 60 กว่าวัตต์ โอเค เดี๋ยวช่วงแดดแรงๆ จะมารีวิวให้ดูอีกทีนะ ความแรงของน้ำนะครับ แต่ตอนนี้ก็ถือว่าเวิร์กแล้ว แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ